ที่ชวนขนลุกคุณกล้าตามหาความจริงนี้ไหม ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านฮือฮาเครื่องหมายอัศเจรีสองอันเด็กหญิงวัยสิบสองปีตั้งครรภ์ใครคือตัวการเครื่องหมายคำถามสีดำตัวหนาหรือจะเป็นพี่วิน Go-Jek คนนั้น เช้าวันหนึ่ง แดดอ่อนสาดส่องผ่านใบไม้ที่ปลิวไหว เสียงไก่ขันลั่นจากหลังบ้าน เด็กหญิงชื่อแอนกำลังเดินไปโรงเรียน ใบหน้าเธอซีดเซียว ท่าทางเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ในใจ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นในตลาดเช้า เด็กหญิงแอนเธอท้องเหรอ ใครกันแน่ที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น ชาวบ้านเริ่มจับกลุ่มซุบซิบ คำถามลอยไปมาในอากาศ ใบหน้าผู้คนเต็มไปด้วยความตกใจ แม่ค้าขายข้าวเหนียวพูดเบาๆเมื่อวานฉันเห็นเธอลงจากวิน Go-Jek ตอนค่ำ อีกคนเสริมทันที ใช่ใช่ชายหนุ่มคนนั้นที่มาใหม่เขาดูสนิทกับเธอจังเลย เสียงบีบแตรจากหน้าปากซอย พี่วิน Go-Jek คนเดิมขับมอเตอร์ไซค์ผ่าน รอยยิ้มที่เขาเคยมีหายไป สายตาของเขาดูลนลาน เด็กๆหยุดเล่นหันไปมองเขา คุณป้าร้านขายของชำพูดเสียงหนัก มีบางอย่างไม่ชอบมาพากลแน่ๆแอนหยุดเดินหน้าโรงเรียน ครูประจำชั้นยืนรออยู่ มือครูแตะไหล่เธอเบาๆแอนเราคุยกันหน่อยนะลูก เธอเงยหน้าขึ้น น้ำตาเริ่มเอ่อ ริมฝีปากสั่นเทา หนูมีอะไรจะบอกค่ะ บรรยากาศรอบตัวเงียบงัน ใบไม้หยุดไหว นกเงียบเสียง อากาศเหมือนหยุดนิ่ง เสียงเธอเบาแผ่ว แต่ชัดเจน หนูแค่ล้มจักรยานหนูไม่ได้ท้องค่ะ ครูอึ้งไปชั่วขณะ เงียบ ก่อนจะหันไปมองรอบตัว แล้วข่าวลือนี่มาจากไหนกัน แต่ยังไม่ทันพูดจบ เสียงรถมอเตอร์ไซค์เบรกกระทันหันดังลั่น พี่วิน Go-Jek ยืนอยู่หน้าประตูโรงเรียน หน้าซีดตัวสั่น และมีบางอย่างอยู่ในมือเขา เขาค่อยๆยื่นของสิ่งนั้นให้ครู ดวงตาทุกคู่จ้องมอง ข้างในซองเอกสารสีน้ำตาลนั้น คือผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาล ครูเปิดเอกสารอย่างระมัดระวัง เสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆ ทุกสายตายังคงจับจ้อง เด็กหญิงแอนร่างกายปกติไม่มีการตั้งครรภ์ เสียงครูอ่านออกมาดังชัด ลมหายใจของทุกคนเหมือนถูกปล่อยออกมาพร้อมกัน แต่คำถามใหม่เริ่มผุดขึ้นมาแทนที่ และทำไมถึงมีข่าวลือ ใครกันแน่ที่เริ่มแพร่กระจายมัน แม่ของแอนเดินเข้ามาพร้อมน้ำตา ลูกฉันต้องร้องไห้ทุกคืนเพราะคำพูดของพวกคุณ เสียงเธอสั่นแต่หนักแน่น พ่อค้าร้านของเล่นยืนตัวแข็ง คนขับวินบางคนหลบตา บรรยากาศกลายเป็นความอึดอัดที่ปกคลุมทั้งลานโรงเรียน แต่แล้วเสียงเด็กผู้ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นมา ผมขอโทษครับ ทุกคนหันไปมอง เป็นเด็กชายโต้งเพื่อนร่วมห้องของแอน เขายืนตัวสั่นน้ำตาคลอเบ้า วันนั้นผมเห็นเธอลงจากวินก็เลยพูดเล่นกับเพื่อนว่าเธออาจจะท้อง ผมไม่ได้คิดเลยว่ามันจะลุกลามขนาดนี้ เสียงเด็กชายเงียบลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของฝูงชนที่ปะปนไปด้วยความรู้สึกผิด แอนมองหน้าเพื่อน สีหน้าของเธอไม่โกรธ แต่เจ็บ ครูพูดขึ้นเบาๆ คำพูดเล็กๆอาจทำลายชีวิตคนได้ทั้งชีวิต ไม่มีใครพูดต่อ สายตาทุกคู่ก้มลงต่ำ แต่ยังไม่จบแค่นั้น คุณลุงคนหนึ่งเดินออกมาจากกลุ่มฝูงชน เขาคือพ่อของพี่วิน Go-Jek มือของเขาถือโทรศัพท์มือถือ และในนั้น มีภาพที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ภาพในจอปรากฏเป็นวิดีโอจากกล้องวงจรปิด บันทึกช่วงเย็นวันหนึ่ง ที่บริเวณซอยข้างโรงเรียน เด็กหญิงแอนยืนรออยู่คนเดียว ฝนเริ่มโปรยปราย เธอกำลังร้องไห้ จากมุมหนึ่งของจอ พี่วิน Go-Jek ขับรถเข้ามาจอดข้างเธอ เขายื่นเสื้อกันฝนให้ จากนั้นพาเธอซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ ไม่มีการแตะเนื้อต้องตัว ไม่มีคำพูดใดที่ผิดแปลก มีเพียงความเมตตา เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของความสงสัย เป็นเสียงของความสำนึก พี่วินยืนอยู่ข้างๆพ่อของเขา เขามองทุกคน น้ำเสียงแน่วแน่ ผมแค่เห็นเด็กคนหนึ่งร้องไห้กลางสายฝนผมช่วยเพราะผมก็มีน้องสาว เด็กหญิงแอนยิ้มบางๆ แต่น้ำตายังคงไหล แม่ของเธอกอดเธอไว้แน่น และพูดเพียงเบาๆลูกแม่ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว ครูหันไปมองกลุ่มผู้ใหญ่ ใบหน้าหลายคนซีด บางคนยกมือขึ้นลูบหน้า บางคนกอดอกแน่น เรื่องนี้ต้องมีบทเรียน เสียงครูดังขึ้น เราต้องสอนลูกหลานให้รู้ว่าคำพูดคืออาวุธ จากวันนั้นหมู่บ้านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะเรื่องลือ แต่เพราะทุกคนได้เห็นผลของมัน แต่แล้วขณะที่ทุกคนเริ่มแยกย้าย เสียงเรียกหนึ่งก็ดังขึ้นจากฝั่งตรงข้ามถนน เสียงนั้นของหญิงชราในชุดม่วง ที่ไม่มีใครเคยเห็นเธอมาก่อน เธอพูดเสียงแผ่ว ความจริงยังไม่จบหรอก ทุกคนหยุดเดิน หันกลับไปมองเธอ และในมือของหญิงชรานั้น คือสร้อยคอเส้นหนึ่ง ที่มีจี้รูปตัวอักษร แอนอ้าปาก ดวงตาเบิกกว้าง นั่นของหนู หญิงชรากำสร้อยคอแน่น สายตาเธอแน่วแน่จ้องไปที่แอน หนูทำมันหล่นไว้คืนนั้นหลังจากที่หนูหนีออกจากบ้าน เสียงซุบซิบดังขึ้นอีกครั้ง แม่ของแอนหน้าเปลี่ยนสี แอนหนีไปไหน แอนหลบตามือกำกระโปรงแน่น เธอพึมพำเบาๆหนูแค่อยากอยู่คนเดียวหนูไม่ได้ตั้งใจจะหนีจริงๆหญิงชรายื่นสร้อยคืนให้ ฉันเห็นเธอเดินร้องไห้อยู่ใกล้ศาลร้างท้ายหมู่บ้าน เสียงรอบข้างเงียบสนิท ศาลร้างไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานานหลายปี ชายชราคนหนึ่งพูดขึ้น ศาลนั้นเคยมีคดีเมื่อสิบกว่าปีก่อน เด็กหญิงคนหนึ่งหายตัวไปกลางคืนแล้วไม่มีใครเจออีกเลย แอนหน้าเผือด มือสั่นขณะรับสร้อยกลับมา หญิงชราเอียงหน้าเล็กน้อย คืนที่เธอไปที่นั่นเธอเจออะไรบางอย่างใช่ไหม แอนเม้มริมฝีปาก แล้วพยักหน้าช้าๆเสียงลมหายใจของฝูงชนดังขึ้นพร้อมกัน เธอพูดออกมาเบาๆมีคนอยู่ในศาลนั้นค่ะ เขาเรียกชื่อหนู แม่ของแอนร้องออกมาทันที ใครใครเรียกลูกแม่ แอนชี้ไปที่สร้อย คนที่ให้สร้อยนี้กับหนูตอนหนูยังเล็ก แต่เขาตายไปแล้วนี่คะ ฝูงชนเริ่มถอยหลัง เสียงลมหวิวพัดผ่านซอกไม้ หญิงชรานิ่งงัน เธอหลุบตาลงและพูดช้าๆใช่เขาตายไปแล้วจริงๆ แต่บางอย่างยังไม่จากไป เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง และใบหน้าของเธอไม่ใช่หญิงชราอีกต่อไป แต่เป็นคนที่แอนจำได้แม่นยำจากอดีต แอนก้าวถอยหลังดวงตาเบิกกว้าง ป้าเดือน เสียงกรีดร้องดังลั่นทั่วโรงเรียน ก่อนที่เงานั้นจะหายวับไปต่อหน้าต่อตา ทุกคนยืนอึ้ง ราวกับโลกหยุดหมุน จุดที่หญิงชรายืนเมื่อครู่ ว่างเปล่า ไร้ร่องรอย แม้แต่เงาก็ไม่มี แม่ของแอนรีบคว้ามือเธอไว้แน่น มือสั่นมือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนได้ยิน ครูใหญ่พยายามตั้งสติ ใครก็ได้โทรหาผู้ใหญ่บ้าน แต่โทรศัพท์หลายเครื่อง ขึ้นสัญญาณไม่มีบริการ ลมเย็นวูบผ่านหน้าเด็กๆเสียงกระดิ่งลมจากไหนไม่รู้ เริ่มดังช้าๆถี่ขึ้น แอนยืนตัวแข็ง มือจับสร้อยแน่น ริมฝีปากสั่น หนูหนูไม่เคยบอกใครเรื่องป้าเดือนเลย เธอเป็นเพื่อนแม่ หายตัวไปตอนหนูอายุแค่ห้าขวบ วันสุดท้ายที่หนูเห็นเธอ เธอใส่ชุดม่วง แม่ของแอนเริ่มน้ำตาคลอ ความทรงจำบางอย่างแล่นกลับมาในหัว ตอนนั้นแม่บอกเธอว่าไม่ต้องมายุ่งกับลูกแม่อีก เพราะแม่เริ่มเห็นว่าเธอเปลี่ยนไป แอนหันไปมองแม่ เปลี่ยนยังไงคะ แม่เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบช้าๆเธอเริ่มพูดถึงของบางอย่างที่อยู่ในศาลร้าง ของที่สามารถพาเด็กไปอยู่อีกที่หนึ่งได้ เงียบทั้งลานโรงเรียน ไม่มีใครกล้าหายใจแรง ทันใดนั้น เสียงกระดิ่งลมก็ดังอีกครั้ง คราวนี้มาจากสร้อยในมือแอน สร้อยที่ดูธรรมดาเมื่อครู่ เริ่มเปล่งแสงจางๆเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวภายในจี้โลหะ แอนจ้องมันเขม็ง ในนี้มันขยับได้ค่ะ ครูรีบวิ่งเข้ามา เอามันออกจากตัวเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่สายสร้อยแน่นหนา ยิ่งดึงยิ่งร้อน แอนร้องด้วยความเจ็บ แต่ไม่ปล่อย จากแสงจางๆกลายเป็นแสงว่าสว่างจ้า และในวินาทีนั้นเอง ท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำ เหมือนยามโพลเพล ทั้งที่ยังเป็นกลางวันแสกๆและบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะปรากฏ ก็เริ่มเดินออกมาจากเงาของศาลร้าง ร่างนั้นยืนอยู่ในแสงม่วงสลัว รูปร่างบางคล้ายเงาคน แต่ไม่มีใบหน้าไม่มีดวงตา ลมหายใจเย็นยะเยือกพัดผ่านทุกคน ใบไม้ปลิววูบวาบ เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด เธอคือใคร แอนกลืนน้ำลาย เสียงสั่นเครือ ร่างนั้นไม่ตอบ แต่ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบา จงฟังเรื่องราวที่ถูกลืม ชาวบ้านหยุดทุกอย่าง ฟังเสียงนั้นด้วยความหวาดหวั่น ร่างเงาพูดต่อ เล่าเรื่องราวโศกนาฏกรรมเก่าแก่ ความลับที่ถูกซ่อนไว้ในศาลร้าง และคำสาปที่ตามหลอกหลอน เด็กหญิงที่หายไป ไม่ใช่เพียงเหยื่อ แต่เป็นประตูสู่ความมืด ทุกคนเริ่มรู้สึกหนาวสั่น เหมือนมีมือมืดจับหัวใจ แอนยืนหยัด แม้กลัวจนขาอ่อน เธอถามเสียงดัง ทำไมถึงเลือกหนู ร่างนั้นเงียบไปชั่วครู่ ก่อนตอบด้วยเสียงเหมือนลมพัดผ่านหุบเขา เพราะเลือดของเธอเชื่อมโยงกับอดีต เสียงคำพูดจางลง และร่างนั้นค่อยๆเลือนหายไปในม่านหมอก อากาศกลับสู่ความเงียบงัน แต่ความรู้สึกไม่สงบยังคงค้างอยู่ แอนมองไปยังสร้อยในมือ ที่ยังคงเปล่งแสงอ่อนๆเธอรู้ว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เธอต้องเผชิญ เรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งหมู่บ้านตลอดไป เสียงกระซิบจากลมเริ่มเบาลง แต่ความรู้สึกหนักอึ้งยังคงอยู่ในหัวใจทุกคน แอนยืนตัวแข็ง สบตากับแม่ที่น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่หนูกลัวมากค่ะ เสียงเธอสั่นพร่าราวกับใบไม้ที่กำลังร่วงโรย แม่ดึงเธอเข้ากอดแน่น แม่จะอยู่ข้างหนูเสมอ ครูใหญ่ก้าวเข้ามา เราต้องรวมตัวกันหาคำตอบให้ได้ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องลืออีกต่อไปแล้ว ผู้ใหญ่บ้านปรากฏตัวทันที หน้าตาจริงจัง คืนนี้เราจะไปที่ศาลร้างด้วยกัน ต้องหาความจริงให้กระจ่าง แสงแดดยามบ่ายจางลง ความมืดเริ่มครอบคลุมทั่วหมู่บ้าน เสียงก้าวเดินสลับกับเสียงหายใจ ทุกคนมุ่งหน้าสู่ศาลร้าง ใจเต้นระรัวเหมือนจะหลุดออกมา แอนถือสร้อยไว้แน่น หัวใจดวงเล็กดวงนั้นเต้นแรง พร้อมกับคำมั่นที่เธอไม่อาจถอนคำได้ คืนนี้ ความลับเก่าแก่จะถูกเปิดเผย และเรื่องราวทั้งหมดจะถูกบอกเล่าอีกครั้ง หมู่บ้านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แสงไฟฉายจากมือถือส่องลอดผ่านความมืด ทุกก้าวที่เดินเข้าใกล้ศาลร้าง เหมือนเสียงหัวใจเต้นดังขึ้นทุกที แอนรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเยือก ราวกับใครบางคนคอยตามมองอยู่ข้างหลัง เมื่อถึงหน้าศาล กลิ่นความชื้นและฝุ่นผงผสมกัน ปะปนกับความเงียบสงัดที่ทำให้ขนลุก เสียงไม้เก่าๆส่งเสียงครืดคราดเมื่อถูกเหยียบ แอนชะงักก้าว มือที่กำสร้อยคอยสั่น จู่ๆแสงไฟฉายสว่างขึ้นอย่างรุนแรง พร้อมกับเสียงบางอย่างกระซิบอยู่ข้างหู กลับไปเถอะ เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน ทุกคนหยุดนิ่ง สายตาแลกเปลี่ยนความกลัวและความไม่เชื่อ แอนขยับเข้าไปใกล้ศาล หนูต้องรู้ความจริง เสียงของเธอแข็งแกร่งขึ้น ประตูศาลค่อยๆเปิดออกเอง เผยให้เห็นความมืดมิดลึกลงไปภายใน ความจริงกำลังรอให้ถูกค้นพบ และคืนนี้ ไม่มีใครในหมู่บ้านนี้จะเหมือนเดิมอีกต่อไป แสงไฟฉายกระจัดกระจายผ่านประตูที่เปิดกว้าง ความมืดภายในศาลร้างเหมือนกำลังกลืนกินทุกอย่าง ทุกก้าวที่เดินเข้าไป เสียงไม้เก่าครืดคราดดังตามมาเป็นจังหวะ แอนรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่าน เหมือนมีสายลมจากอีกโลกหนึ่งพัดมาเบาๆ จู่ๆ เสียงหวีดหวิวดังขึ้นเบาๆ เหมือนเสียงคนเรียกชื่อเธอจากความมืด แอนแอน เสียงนั้นแผ่วเบาและสั่นไหว หัวใจของแอนเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา แต่เธอก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ในความมืดลึกสุดของศาล มีแสงไฟจางๆส่องสว่างจากของบางอย่าง แอนเดินเข้าไปใกล้ เห็นสิ่งของเก่าหลายชิ้นวางกระจัดกระจาย และตรงกลาง มีสมุดบันทึกเล่มเก่า ปกหนังสีดำขาดรุ่งริ่ง มือเธอสั่นขณะหยิบมันขึ้นมาเปิด บันทึกนั้นเขียนด้วยลายมือเบลอๆ แต่ประโยคแรกที่เธออ่านได้ ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล ฉันคือป้าเดือน และนี่คือเรื่องราวที่ไม่มีใครรู้ เสียงลมหายใจของแอนหยุดชะงัก ดวงตาของเธอกว้างขึ้น อ่านบันทึกด้วยใจจดจ่อ เมื่อสิบกว่าปีก่อน ฉันถูกคำสาปตามหลอกหลอน หลังจากที่ฉันพยายามปกป้องเด็กคนหนึ่งจากความชั่วร้าย แต่ความมืดกลับตามมาครอบงำ และฉันต้องติดอยู่ที่นี่ รอวันที่ใครสักคนจะปลดปล่อยฉัน เลือดของลูกหลานเธอ จะเป็นกุญแจสำคัญ เพื่อเปิดประตูนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง แอนหันไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ความเงียบครอบงำศาลร้าง แต่ในใจของแอน เสียงของป้าเดือนยังดังอยู่ จงระวังความจริงบางอย่าง อาจทำให้เจ็บปวดมากกว่าที่คิด แอนรู้ว่า คืนนี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบททดสอบที่แท้จริง แสงแรกของรุ่งอรุณค่อยๆสาดส่องผ่านช่องว่างของต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศในหมู่บ้านเริ่มกลับมาสงบอีกครั้ง แอนยืนอยู่ข้างนอกศาลร้าง มือยังคงกำสมุดบันทึกไว้อย่างแน่นหนา แม้ใจยังสั่นด้วยความกลัวแต่เธอก็รู้สึกเข้มแข็งขึ้น แม่ของแอนเข้ามากอดเธออย่างอ่อนโยน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแม่จะอยู่กับหนูเสมอ เสียงลมพัดเบาๆ เหมือนเป็นคำสัญญาจากป้าเดือนที่ยังคอยปกป้องพวกเขาอยู่ หมู่บ้านค่อยๆฟื้นคืนความสงบ และชาวบ้านเริ่มเรียนรู้ที่จะพูดคุย เปิดใจ เพื่อไม่ให้เรื่องราวผิดๆที่เคยเกิดขึ้นกลายเป็นแผลไปในใจใครอีก แอนหยุดมองสร้อยคอในมือ รู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้ายังไม่ง่าย แต่เธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับทุกความจริงด้วยหัวใจที่กล้าหาญ และครั้งนี้ เรื่องราวของเธอจะไม่ถูกลืมอีกต่อไป